โอเคครับทุกคนวันนี้ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผม เฮ้ย วันนี้เราก็จะไปทริปทำบุญนะครับผมบ้านอยู่บ้านไผ่นะครับคน ก็ตอนนี้เราทีมงานเราไปค่อยไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่ว่า แล้วเราจะมารวมกันอยู่ที่มันใจครั้งหนึ่งนะครับผม
ถึงในเมืองใช่ไหม
โอเคครับทุกคนเออ ไปครับนนทรัตน์ครับ ฟิล์มไทยอ่ะโคตรโคตรเท่โคตรเท่เนาะ มุมมุมกล้องมาใหม่ไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะทุกคนก็ คอมเมนต์ช่วยบอกมานะครับทุกคน ผมว่ามันก็ได้อยู่นะเออทุกคนมุมกล้องนะ มันก็ได้อยู่ ระวัง เอ็กแม็ก ระวัง เอ็กแม็ก มาเด้อตั้งตำรวจเลี้ยวเบิ้งอยู่มาหันน่ะ แล้ววัยรุ่นเอนโดไปแล้ว อ๋อวิ่งจะสามหัวแล้วทุกคน โอเคครับทุกคนวันนี้ต้องขอ กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผม เฮ้ย วันนี้เราก็จะไปทริปทำบุญนะครับผมบ้านอยู่บ้านไผ่นะคน ก็ตอนนี้เราทีมงานเราไปค่อยไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่ว่า แล้วเราจะมารวมกันอยู่ที่มันใจครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วทุกคนเดี๋ยวขอขอเปลี่ยนกล้องก่อนแป๊บนึงนะ
ถึงในเมืองใช่ไหม
โอเคครับทุกคนเออ ไปครับนนทรัตน์ครับ
ทีมไทยอ่ะเออ
ฟิล์มไทยอ่ะโคตรโคตรเท่โคตรเท่เนาะ ฟิล์มไทยโคตรแอคอ่ะ รอ กลัวตำรวจว่ะทุกคนตำรวจมันจานะทุกคน มีบอกว่า บ่เกินน้ำทางอ่ะ
แอมเหรอ อะไรเหรอ
ออกหนาแม่เต้น ไปรุ่นทรงเซง มีตำรวจมานอนนี่ว่าเนี่ย ในอำเภอรถรถรถเอ้ยรถเยอะต้องขับเบาๆนะทุกคนเออ ไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะ แต่ว่าต้องขับไวนิดนึงเพราะว่า กลัวตำรวจไงทุกคน ผมไปทำมุมมุมกล้องมาใหม่ไม่รู้ว่าจะสวยไหมนะทุกคนก็ คอมเมนต์ช่วยบอกหน่อยนะครับทุกคน ผมว่ามันก็ได้อยู่นะเออทุกคนมุมกล้องนะ มันก็ได้อยู่ โอ้ ตำรวจมา แม่งเอ้ยตำรวจมา ตำรวจ ฮะ ไปแล้วกู ไปแล้วคนตำรวจมา มีมี มีอีกกลุ่มรอเราอยู่นะทุกคน ตำรวจนำมาปะเนาะ มีกลุ่มรอเราอยู่ตรงหน้าโรงเรียนนะครับทุกคน อันนี้เป็นกลุ่มของอ่าไทยไทยชนบทนะทุกคนเออ รถผมมันน่าจะวิ่งไม่ได้นะทุกคนมันแบบว่า ปั๊มปั๊มติ๊กน่าจะพังนะทุกคน เมื่อวานลองไปฉี่ดูอ่ะทุกคนแต่ว่าเอามาทิปเฉยๆนะทุกคนเออเอามาฉี่ให้มันพังอ่ะทุกคนเออ อยากให้มันพังแบบแบบคามือไปเลยทุกคนเออหมอบไปแล้ว ไม่หมอบแล้วทุกคนเออฉี่ไปแล้วก็แบบลูกลูกติดไปเลยไงทุกคนเออจะได้ทำใหม่ไงทุกคน นี่ไอ้ชนบท ขาโดนวะ
หายบ้าน
ระวังเอ็กแม็กระวังเอ็กแม็กมาเด้ออันตำรวจเลี้ยวเบิ้งอยู่มาหันน่ะ อีกไกลวะนี่ปาม
ทางเขายากเนี่ย
เป็นขี้แน่เด้อ
เงาเลย
สู้ดวงมากไปวะ ปล่อยมันไป เดินทางต่อครับทุกคน เอ้า ขี่รถอีกประมาณยี่สิบโลนะทุกคนประมาณนี้น้องเขาเจ้าบอกไปแล้ว เนี่ยรถเดิมก็มาว่ะเนี่ยเสียอี้โอ้โหโคตรมาดว่ะ เสียอี้จะโดนแดกนะ โอ้ตัดว่ะ นั่งเกียร์สามตัดว่ะ เกียร์สามตัดไปพูด เราก็ขี่ขี่ชิวๆก่อนนะทุกคน ยังไม่คุ้นทางไงเออยังไม่เคยมานะ อันอันนี้มาครั้งแรกนะทุกคน อันนี้ทางบ้านไผ่นะน่าจะไปทางบ้านไผ่นะทุกคน โอ้ สะดุดแล้วไปแล้ว อะไรนะโคตรแรงอ่ะ โอ้อย่างแรงว่ะอย่างแรงว่ะ หาที่เปลี่ยนหัวเทียนกันนะทุกคนรถสะดุดว่ะทุกคน แล้วลองเปลี่ยนหัวเทียนดูก่อน เย็ดเสื้อแดงอ่ะ โคตรเท่ว่ะ เดี๋ยวหาที่เปลี่ยนหัวเทียนกันนะทุกคนเออร้านร้านซ่อมเปลี่ยนหัวเทียนนะ ลืมเปลี่ยนหัวเทียนมาทุกคน เกียร์สี่มันสะดุดยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน วิ่งไม่สุดเลย น่าจะเป็นที่ปั๊มติ๊กไหมทุกคนทุกคนว่าไงเกียร์สี่สะดุดนะทุกคน แบบ ไม่ใช่ท้ายไม่เดินนะแต่แบบว่าท้าย ท้ายสะดุดเลยนะทุกคนสับลงเกียร์สี่แล้วมันตื้อมันตื้อไงทุกคน ช่าง ช่างเอกน้องน้องบอกว่าให้เปลี่ยนหัวเทียนนะทุกคนเออ ให้ใส่หัวเป็นหัวเทียนใหม่นะทุกคน เดี๋ยวลองไปถาม น้องดูก่อนว่าร้านเปลี่ยนหัวเทียนร้านมีร้านไหนบ้างนะทุกคนแล้ว เอามีแต่สิดันอย่างเดียว โอ้ย ไปแล้วทุกคน ไปแล้วไปแล้ว ว่านำเลย มีลานเปลี่ยนหัวเทียนบ่ เกียร์ซี่รถมันสะดุดเลยแหม่ เพราะว่าตำรวจอยู่ไฟแดงนะทุกคน แม่แม่ อย่างแอกว่าทุกคนอย่างแอกว่า รอให้คนรู้จักทางเจ้านำนะทุกคน เพื่อนมามันต้องอ้อมนะทุกคนมันต้องอ้อมมันต้องอ้อมมันต้องอ้อม ฮะ จะว่า ตำรวจจ้ะ ถ่าไฟเขียวเดี๋ยวปาม ถ่าไฟเขียวแต่ โอ้ รอรอไฟเขียวนะครับ อ่ะ ติดดิสิ ไปก่อนแล้วทุกคน <laughs> ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> เจอทุกคนผมลืมบอกว่า ชุดชุดเครื่องนี้ที่ใส่นี้เป็น ของห้าสามพันเมตรนะทุกคนอืมแต่ว่าเอามาเอามาวิ่ง วิ่งเป็นรถทิปนะทุกคน แต่ก็วิ่งวิ่งให้พังเลยนะทุกคนก็ ไม่แรงก็ทำใหม่นะทุกคนแต่มันก็เสียงดังนิดนึงนะ แต่ว่ามันมันก็จะพังแล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยทำใหม่ก็ได้นะ ทำให้ขับเล่นนี่แหละ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศชิวๆเลยทุกคนแบบ ยาวๆเลยนะทุกคน เราไปรุ่นอินโดไปแล้ว รอวิ่งจะสามหัวแล้วทุกคน ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนหัวเทียน เรียบร้อยนะคนที่รู้ว่าจะวิ่งได้ไหมครับ เราลองขี่ดูก่อนก็ได้ครับ นี่รอรอตังทอนก่อนนะทุกคน เช้า อีปัญหาไม่ใช่มี่ อีปัญหาเดี๋ยวมาน้ำบอ
หาได้ก่อน
คนโคตรหลายวันในงานนะ อีปัญหามีบอก ยอนี่ส่งสายตรวจมาเด้อ
บ่รู้กัน
กระบะอะไรวะเนี่ย
จะให้น้องทักบอกก็ได้คำมันออกมา
เออ เอ้าตำรวจมาตอนไหนวะ ปาล์มมันมาตอนไหนฮะ มันมาตอนไหน เฮ้ยตำรวจเหรอ มาตอนไหนวะ เอ้ย ไอ้ท่านได้เงินจากร้านซ่อมอยู่
ท่านไหนเงินเนี่ย
เออ ยังก่อน
ไปให้ก้อนมันจะไม่
ยังก่อน
ไปไปเขาก่อน
ไปให้เขาเลยได้ปะ
อ๋อเงินทอนท่านใด
เออ
ไปเอาก้อนไป
บอกเขาที่เขาซอยไหน
ไปซอยตนาเนี่ยเขาซอยลัดไปเขามันเปื่อยเลย
เมนยูตี้งานงานกระเจ้าอยู่อยู่ทางไหน
ไม่ใส่ไว้เห็นตำรวจ
งานกระเจ้าทางบุญนั่นเตี่ย ฮะ งานบ้านเขาฟังกันบุญนั่นเตี่ย
แม่ตำรวจมาสีโล่งเลยเหรอ
ฮ่าฟ้าไปเขาซอยเลยเหรอ ซุ่มซุ่มทางหนึ่งกำลังมาบุญเหรอ โอ้คน ไทยไทยนี่ไปกัน
เขาบอกว่าเดี๋ยวมาเอาจ้ะค่อยมาเอาจ้ะ ผมจำร้านได้อยู่
ท่านได้เงินขึ้นอยู่ เพิ่นไปแลกเงินเท่านั้น ฮะ
จานมาไม่เด้อเนี่ย
ไปไปแม่เขาซอยเลยฮะ หมูมึงเกือบเก็บมาน่ะ ป้าบลมเสียเนาะ นี่เล่าป้าป้า เอ้าแล้วบ่เบิ่งเลยว่ะ เฉียวไปเอาเล่าดิเฉียว แม่น่ะ ไปทางใดไรวะหัน ไปไปงานทิพย์ไหมงานบุญไหม